รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน คนมีฝันให้มีแรงใจ ก้าวไป เวทีนี้ยังเป็นของเรา โชว์ใครเขาไม่เคยต้องอาย เพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ
สนับสนุนเด็กไทยกล้าคิดกล้าทำ กลุ่มปตท ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
นี่คือโลกแห่งใหม่ของเรา ที่เราพร้อมช่วยกันผลักดัน
เจเล่ไลท์
สวัสดีค่ะเด็กๆคะกลับมาพบกับรายการกล้าคิดกล้าทำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เด็กๆคะการชมภาพยนตร์แต่ละเรื่องนั้นไม่ได้ให้ความสนุกกับเราอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ภาพยนตร์หลายๆเรื่องยังสามารถจะให้แง่คิดให้ความรู้แล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับเราได้อีกด้วยค่ะภาพยนตร์บางเรื่องนะคะแม้แต่บทสนทนาสั้นๆก็ยังสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้เช่นกันค่ะ เช่นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องดังอย่าง Lion King ในตอนหนึ่งที่ว่าอดีตอาจทำให้เราเจ็บปวดแต่เราเลือกได้ว่าจะวิ่งหนีมันไปหรือใช้มันเป็นบทเรียนหรืออีกเรื่องที่โด่งดังไม่แพ้กันก็คือภาพยนตร์เรื่องมู่หลานค่ะนั่นก็คือดอกไม้ที่บานได้ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายคือดอกไม้ที่หายากและงดงามที่สุดมาถึงภาพยนตร์สุดคลาสสิกภาพยนตร์สะท้อนสังคมมาเฟียชื่อดังอย่าง Godfather ก็ได้ให้ประโยคที่หลายคนจดจำได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือจงใกล้ชิดกับมิตรสหายแต่ใกล้ชิดกับศัตรูให้มากกว่าเห็นไหมคะเด็กๆถ้าหากว่าเราเรียนรู้ที่จะชมภาพยนตร์อย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ยเราก็จะได้อะไรมากกว่าที่คิดอย่างแน่นอนค่ะถ้าเกิดเด็กๆมีคำคมอยากจะแชร์กับพี่นิดก็สามารถโพสต์เข้ามาได้ใน Facebook ของเรานะคะและในตอนนี้นะคะพี่นิดก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับการอนุรักษ์โลกของเราให้อยู่กับเรานานๆได้ในช่วงโลกสีเขียวกับปตท.ค่ะ
ช่วงโลกสีเขียวสนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน โลกสีเขียววันนี้จะพาน้องๆไปดูความพยายามสุดอลังการที่จะพลิกแผ่นดินแห้งแล้งอย่างทะเลทรายให้กลายเป็นต้นแบบเมืองสีเขียวของโลกกันที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ Masdar City คือเมืองในฝันที่กำลังก่อร่างสร้างตัวเป็นเมืองแห่งโลกอนาคตโดยถูกวางให้เป็นเมืองที่จะขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด 100% เริ่มตั้งแต่การวางผังเมืองที่แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน ประกอบด้วยบ้านเรือนพักอาศัย พื้นที่สำหรับสำนักงานและร้านค้า โครงสร้างพื้นฐานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีแหล่งพลังงานหมุนเวียนเป็นของตนเอง รวมทั้งเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายครบถ้วน สิ่งแรกที่ผู้คนได้สัมผัสและเป็นที่ชื่นชอบอย่างมาก นั่นก็คือการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าแบบไร้คนขับ ที่เรียกว่า Personal Rapid Transit System มีลักษณะเป็นกระสวยอัตโนมัติความจุ 6 ที่นั่ง วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าบนรางแม่เหล็กในอุโมงค์ใต้ดินของเมือง ลักษณะคล้ายระบบรถไฟฟ้าใต้ดิน ผู้ใช้เพียงแต่ตั้งโปรแกรมสถานที่ที่จะไป เพียงเท่านี้กระสวยเล็กๆ ก็จะพาไปยังจุดหมายกว่า 1,500 แห่งได้ทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ รูปทรงอาคารแบบสถาปัตยกรรมสไตล์อาหรับดั้งเดิม ถูกนำมารวมเข้ากับองค์ความรู้สมัยใหม่ทำให้ Masdar City กลายเป็นเมืองที่ตอบรับกับวิถีชีวิตกลางแจ้งได้อย่างแท้จริง เพราะถนนทุกสายในเมืองนี้จะเปรียบเสมือนอุโมงค์ช่องลม ซึ่งเมื่อผสานเข้ากับเทคโนโลยีการควบคุมอุณหภูมิ ที่สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งมาสดาคิดค้นขึ้นแล้ว มวลอากาศที่วิ่งผ่านตัวเมืองทั้งหมด ก็จะกลายเป็นลมเย็นสบาย ซึ่งเอื้อให้ผู้คนลดการใช้ยานพาหนะ แต่ออกมาเดินสัมผัสอากาศกันมากขึ้น Masdar City ประกอบไปด้วยแหล่งพลังงานหมุนเวียนหลายประเภท อย่างแรกคือ โรงงานผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ขนาดมหึมา ที่สามารถรองรับการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่กำลังเพิ่มมากขึ้นภายในตัวเมืองได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีการขยายโครงข่ายการผลิต และติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนชุดอาคารต่างๆ โดยคาดหวังให้โซลาร์เซลล์เหล่านี้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้า เพิ่มให้แก่เมืองได้อีกกว่า20%ในส่วนของพลังงานลม พลังงานความร้อนใต้พิภพ และพลังงานไฮโดรเจน ก็เป็นอีก 3 ทางเลือกที่ Masdar City ได้เตรียมพัฒนาไว้สำหรับชาวเมืองด้วยเช่นกัน โดยเมื่อโครงการแล้วเสร็จ Masdar City จะมีโรงไฟฟ้าพลังไฮโดรเจนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสามารถรองรับกับประชากรกว่า 50,000 คน ที่คาดว่าจะเข้ามาอาศัยภายใน Masdar City แห่งนี้ แน่นอนว่าทะเลทรายอาจไม่ใช่ที่ตั้งที่สวยหรูสำหรับการสร้างเมืองสีเขียว แต่ Masdar City ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ ในการแสวงหาแนวทางการแก้ไขวิกฤตพลังงาน ที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกของเราในขณะนี้
กล้าคิดกล้าทำ กล้าคิดกล้าทำ
ช่วงกล้าคิดดี สนับสนุนโดย ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
ช่วงกล้าคิดดีในอาทิตย์นี้พี่แชทพาน้องๆมาอยู่ที่ Woodland เมืองไม้ค่ะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพนี่เองนะคะ อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้พี่แชทมีไกด์กิติมศักดิ์ที่จะมาพาพี่แชทแล้วก็น้องๆทุกคนมาเยี่ยมชม Woodland เมืองไม้กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องๆ คะนี่ก็คือพี่เอกค่ะ ดรณัฐกฤษทิวไผ่งามผู้บริหาร Woodland เมืองไม้ค่ะ
ครับผม
พี่เอกคะอยากให้พี่เอกเล่าให้ฟังถึงภาพรวมของ Woodland เมืองไม้นิดนึงค่ะ
Woodland เมืองไม้เนี่ยนะครับเป็นงานสะสมเก่าแก่โบราณตั้งแต่สมัยคุณทวดของคุณทวดผมเลยนะครับแล้วก็เก็บสะสมมาจนสมัยถึงคุณพ่อคุณแม่ผมเรามีงานไม้สะสมกว่าหมื่นชิ้นทีนี้งานสะสมเนี่ยสวยงามหลากหลายมากมายเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อยากจะให้เด็กๆน้องๆประชาชนทั่วไปดูก็กลัวจะเบื่อใช่ไหมฮะเราก็เลยเอางานสะสมทั้งหลายเนี่ยมาจัดหมวดหมู่และเอานิทานมาเล่าเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่านิทานเมืองไม้นะครับเป็นนิทานที่เล่าโดยคุณปู่ศักดิ์
ค่ะ ค่ะ อื
คุณปู่ศักดิ์เนี่ยเป็นแมสคอตของเราเป็นมนุษย์ต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยเขาเล่าถึงเมืองไม้เมืองหนึ่งซึ่งเขาอยู่อาศัยในเมืองนี้และปู่ศักดิ์เนี่ยนะครับเขาบอกว่า
ม ค่ะ
เขาจะพาเด็กๆเนี่ยข้ามสู่ดินแดนพิศวงและไปสักการะผู้สร้างจักรวาลคอนเซปต์นิทานเมืองไม้เรามีทั้งหมด10ห้อง
อืม ค่ะ
ห้องแรกเนี่ยเล่าถึงกำเนิดจักรวาล
ค่ะ
ในจักรวาลเราเนี่ยมีแต่ธาตุดินน้ำลมไฟ
ค่ะ
ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยวันหนึ่งผู้สร้างก็บอกว่าโอ้มันจืดชืดไปละพวกเจ้าปู่ศักดิ์แล้วก็ต้นไม้ทั้งหลายจงไปเกิดบนโลกเพราะฉะนั้นปู่ศักดิ์ก็บอกว่าพวกเรานี่แหละต้นไม้และรากไม้อย่างพวกเราทั้งหลายนี่แหละคือต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตแล้ววันหนึ่งเนี่ยนะครับผู้สร้างก็บอกว่า หลังจากพวกเจ้าเกิดขึ้นเต็มโลกไปหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะส่งสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณ
อ๋อ
ก็เป็นสัตว์ทั่วไปซึ่งก็คือห้องนี้
พี่เอกคะแล้วอย่างไม้ชิ้นนี้พิเศษยังไงเอ่ย
ไม้ชิ้นนี้พิเศษตรงที่ว่าหนึ่งเป็นไม้เก่าที่ล้มตายมานานแล้วไม่ได้ไปอยู่ๆไปตัดป่ามา
โอ้
นะครับอันนี้คือโขลงช้างสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย
ค่ะ
นะครับที่อยากให้ดูเนี่ยศิลปินเราเนี่ยจะแกะช้างได้เก่งที่สุด
อันเนี้ยที่ชัดเห็นอย่างแรกเลยคือผิวช้างเนี่ยค่ะละเอียดมาก
ครับผมที่สำคัญนะฮะนอกจากผิวแล้วเนี่ยก็คือการเคลื่อนไหวมันจะเหมือนมีชีวิตจริง
เหมือนของจริงเนาะ
ครับเพราะว่าศิลปินเนี่ยแกะจากจิตวิญญาณพอถ่ายทอดออกมาแกะสลักเนี่ย
ค่ะ
เลยทำให้มีความเป็นธรรมชาติสมจริงมากเลย เมื่อกี้เราอยู่ห้องสัตว์ป่า
ค่ะ
วันหนึ่งก็เกิดอารยธรรมมนุษย์ขึ้นที่เราเห็นเขามามากมายนะฮะเขามาขอบคุณผู้สร้างกันเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
ผู้สร้างสร้างป่าที่สวยงามมีสัตว์ป่าซึ่งน่ารักนะครับเขาก็เลยมาขอบคุณผู้สร้างหลานๆก็ถามว่าเอ๊ะแล้วผู้สร้างเนี่ยอยู่ที่ไหนเหรออยากไปขอบคุณด้วยจังเลยเขาก็รู้สึกขอบคุณ
อืม
ปู่ศักดิ์ก็บอกว่าเราไปขอบคุณผู้สร้างได้เดี๋ยวถ้ำข้างหน้าใกล้ๆเราเนี่ยมีเทพองค์หนึ่งสถิตอยู่เราต้องไปขอเทพองค์นี้
อ๋อ
แต่ก่อนที่เราจะไปห้องนั้นนะครับ
ค่ะ
มีประวัติเล็กน้อยที่อยากให้ได้ทราบเกี่ยวกับห้องนี้
ยังไงเอ่ย
ไม้ทั้งหมดที่เอามาสร้างเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นไม้เก่า
ค่ะ
นะครับเป็นศิลปะแบบกัมพูชาเขาเรียกว่าแบบบายนอันนี้คือนางอัปสรนั่นเองนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แกะจากไม้ มะค่าไม้ประดู่ไม้สัก
ค่ะ
แต่ละชิ้นเนี่ยเป็นไม้ชิ้นเดียวทั้งหมดเลย
ก็คือคุณค่าเขาเนี่ยไม่สามารถตีเป็นราคาได้แล้ว
ใช่ฮะและทุกวันนี้หาไม้แบบนี้ไม่ได้แล้วด้วย ตอนนี้ก็มาถึงนะครับถ้ำที่ปู่ศักดิ์พูดถึงเมื่อกี้
ค่ะ
และเทพองค์นั้นก็คือ
พญานาค
ถูกต้องครับความพิเศษของห้องนี้นะครับก็คือไม้เก่าแต่ละชิ้นเนี่ยนะฮะเป็นไม้เก่าซึ่งมีความสวยงามและโดดเด่นอยู่แล้ว และแต่ละชิ้นเนี่ยนะฮะจะมีลำท่อนคล้ายๆ
ที่เป็นรากไม้อ๋อซึ่งศิลปินที่แกะงานในนี้มีทั้งหมดประมาณกี่ท่านคะพี่เอก
พญานาคนะครับ ฮะ ครับ ก็หลายท่านอยู่ครับเป็นกลุ่มของอาจารย์วิเชษฐ์ชุมดี
ค่ะ
มาจากภาคใต้จังหวัดตรัง
อืม
นี่เราก็เข้าโลกใต้บาดาลนั่นเองศิลปะห้องนี้เนี่ยไม้ที่เอามาทำ
ค่ะ
90% คือไม้เทพทาโรไม้เทพทาโรเนี่ยพิเศษตรงที่ว่าทุกวันนี้เป็นไม้หายากมากเพราะว่าเป็นไม้ที่ขึ้นประจำจังหวัดตรังแล้วก็เป็นไม้เนื้อหอม
ค่ะ แล้วห้องนี้ที่เด่นอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือมีการใช้มัลติมีเดีย
มัลติมีเดียใช่ครับจริงๆแล้วเราจะมี
ค่ะ
ทุกห้องเพราะว่าเด็กเนี่ยจะเรียนได้ดีตอนที่เขาสนุก
อื
ตอนที่เขาสนุกเนี่ยมันจะอยากรู้อยากเห็น
ม ค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าดูเห็นอะไรแล้วมันน่าเบื่อเนี่ยสมองไม่เปิด
เขาจะหลับแหละ
หลับแต่ที่เนี่ยสมมติมาแล้วโอ้ เขาก็อยากรู้เอ้โลกไม้อันนี้แกะมาจากอะไร
อืม
ความพื้นฐานมันเป็นยังไง
ผู้ชี้ทางอยู่ตรงไหนนะ
ผู้ชี้ทางอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ฮะ
อ่ะตอนนี้เราไปหาผู้ชี้ทางกันดีกว่าค่ะ
ไปหาผู้ชี้ทางกัน
น้องๆ คะ สัปดาห์หน้าไปชมกันต่อว่าอาณาจักรผู้สร้างของนิทานเมืองไม้นั้น จะมีความยิ่งใหญ่และงดงามเพียงใด ห้ามพลาดนะคะ
KlakidKlatum
ช่วงปิ๊งธรรมกับท่านว.วชิรเมธี สนับสนุนโดยเจเล่ไลท์
อ้าวไปนั่งก่อนเลย พักก่อนเหนื่อยไหมครับ
นิดนึงค่ะ
งั้นนั่งรออยู่ตรงนี้นะจ๊ะทั้งสองคน เดี๋ยวนะจะเอาของไปเก็บก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอาขนมมาให้ทาน
ได้ค่ะนะจันทา เออ เมื่อกี้อะนะ พี่เห็นคนแกล้งเป็นขอทานด้วยแหละ
พี่อองอินรู้ได้ไงว่าเขาแกล้งเป็นขอทาน
ก็ตอนแรกอะนะ พี่เห็นว่าเขาอะยังแกล้งทำเป็นเดินไม่ได้อยู่เลย แต่พอสักพักหนึ่งอะนะเขาก็ลุกขึ้นมาเดินแล้วก็ไปขอตังค์คนที่เขาซื้อของในตลาดอะเขาเรียกว่าหลอกลวงชัดๆเลย
เออ หนู ขอเงินให้ลุงกินข้าวหน่อยได้ไหม ลุงหิวข้าวจังเลยอ่ะลุงไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันแล้วหิวมากเลยหนู
เดี๋ยวก่อนปาวานจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะเอาเงินให้คุณลุงเขาไง
ขอทานคนนี้ไงที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะว่าเจอที่ตลาดอ่ะ
แต่ปลาวาฬสงสารคุณลุงเขานี่นา
สงสารอะไรล่ะเขาอะนะแกล้งเป็นขอทานเขาหลอกเรานะ
แต่ปลาวาฬอยากให้เงินคุณลุงเขาคุณลุงเขาไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะ
ใช่
อย่างโง่โดนหลอกก็ตามใจก็แล้วกัน
หิวมากเลยอะ
นี่ครับเงิน
หนู ขอให้หนูเจริญเจริญนะ ลุงไปละ
ปาวานนี่โง่จริงๆเลยเนาะแค่เขาพูดแค่นี้ก็เชื่อเขาแล้ว
ปลาวาฬไม่ได้โง่
โง่
ไม่ได้โง่
ก็พี่บอกว่าปาวานโง่ไง
แต่ปลาวาฬไม่ได้โง่นี่นา
อะไรลูกอะไรลูกทะเลาะอะไรกันจ๊ะทะเลาะอะไรกันอยู่ลูกหื
นาจันทาคะก็ดูปาวานสิคะแค่ขอทานอะนะคะเขามาหลอกแค่นี้ก็เชื่อเขาแล้วปาวานนี่โง่จริงๆเลยนะคะ
ก็ปลาวาฬสงสารคุณลุงเขานี่นาคุณลุงเขาไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
ขอทานคนเมื่อกี้เนี้ยเขาอาจจะเป็นขอทานจริงหรือไม่ใช่ขอทานเพื่อที่จะมาเอาเงินของเราอะ แต่ว่าทานนะลูกคือการให้การเอื้อเฟื้อถ้าเราคิดว่าเราให้ทานแล้วนะลูกแล้วเราสบายใจอะนะว่านะแค่นี้มันก็น่าที่จะโอเคแล้วนะลูก
ค่ะนาจันทา
ดีมากลูก
การให้ทานนั้นถ้าจะให้ได้ผลจริงๆเราต้องให้เพื่อที่จะชำระสะสางกิเลสของเรา สาระสำคัญของทานมีอย่างน้อย2ประการ หนึ่งก็คือเพื่อกำจัดความโลภ ฉะนั้นในพระพุทธศาสนาเวลาท่านจะสอนผู้ที่มาเป็นชาวพุทธใหม่ๆท่านมักจะเริ่มด้วยทาน จากนั้นก็จึงเป็นธรรมะขั้นลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นเช่นทานศีลภาวนา หรือพูดเรื่องทานพูดเรื่องศีลพูดเรื่องสวรรค์โทษของกามและจากนั้นพูดถึงการออกบวช หรือแม้กระทั่งบุญกิริยาวัตถุ10ก็มักจะเริ่มด้วย ทานนั้นใหม่คือบุญที่เกิดจากการให้ทานฉะนั้นการให้ทานจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากทำไมจึงสำคัญเพราะ ท่านต้องการให้เรานั้น เรียนรู้ที่จะลดละความโลภหรือความตระหนี่ถี่เหนียวออกไปจากใจด้วยการแบ่งปันนั่นเอง หรือในเชิงบวกการให้ทานนั้นมีความหมายเพื่อเชื่อมประสานน้ำใจระหว่างคนต่อคนด้วยกันดังที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า ทาทามาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักฉะนั้นถ้าเราจะให้ทานอย่างมีความสุข โดยที่ไม่รู้สึกผิดหวังจากการให้เหมือนหลายๆคนที่ให้ออกไปแล้วรู้สึกเป็นทุกข์ให้ไปแท้ๆทำบุญแท้ๆทำไมยังทุกข์ก็เพราะว่าเขาให้อย่างมีความหวังหวังว่าใครจะเห็นความดีของเขา ฉะนั้นการให้โดยหวังว่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งตอบแทนมักจะนำมาซึ่งความทุกข์ยามที่ไม่ได้สมอย่างที่ตัวเองต้องการฉะนั้นการให้ที่ถ้าท่านอยากจะมีความสุขท่านต้องบอกตัวเองว่าฉันจะให้เพื่อชำระความโลภถ้าตั้งเป้าไว้อย่างนี้ทันทีที่ท่านให้ท่านมีความสุขทันที
และในช่วงท้ายรายการของวันนี้นะคะพี่นิดก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงมาฝากกันเชิญชมเลยค่ะ
เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง จากจุดเริ่มต้นที่เห็นชาวบ้านมีสารพิษตกค้างในร่างกายสูงเป็นอันดับต้นๆทำให้คุณบุญส่งสมาชิกเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินตำบลนาดีคิดที่จะเปลี่ยนวิถีมาทำเกษตรแบบปลอดสารเพื่อเรียกคืนสุขภาพที่ดีของชาวบ้านคืนมาครับ
ตั้งแต่ก่อน สุขภาพก็ไม่ดีเพราะว่าเรา อยู่กับยึดอยู่กับสารเคมี เราก็ติดอยู่กับสารแล้วไม่รู้ว่าสารมันเข้ามาอยู่ในร่างกายมากมาย มีการตรวจหาสาร จะเจอมากที่สุดคือหนองบัวลำพู สารพิษอยู่ในร่างกาย เมื่อผมเข้ามาในจุดนี้ผมมาทำแล้วว่า สารตรงนั้นเริ่มลดลงออกจากร่างกายผมก็ภูมิใจก็ได้ชักชวน ชาวบ้านเขาเข้ามาร่วม มามีกิจกรรมร่วมกัน ปฏิรูปที่ดินท่านก็มีงบประมาณมาลงมาสนับสนุนหลายๆอย่างที่ท่านเอามาให้ไม่ว่าเครื่องมือ ทุกอย่าง ครับมาเกี่ยวกับอินทรีย์ทั้งนั้น
ครับเราได้ไปให้ความรู้การอบรมเกษตรกรและที่สำคัญนะครับเราก็ได้ไป เรียนเชิญอาจารย์หรือวิทยากรที่ท่านมีความรู้ทางด้านนี้โดยตรงนะครับมา เป็นผู้ที่จะให้ความรู้เกษตรกรกลุ่มนี้โดยตรงเลยแล้วก็ นอกจากการให้ความรู้อบรมแล้วเราก็จัดทำแปลงสาธิตพวกอาจารย์เขาก็จะมีแปลงสาธิตวิธีการทำที่จะเกษตรกรจะได้เห็นโดยตรงเลยครับ ก็เป็นแรงจูงใจให้เกษตรกรได้เรียนรู้และก็ได้รวมกลุ่มกันทำนะครับส่วนหนึ่ง
มีที่ของสปก.อยู่ 41 ไร่ครับตรงนี้ ก็ทดลองทุกอย่าง คิดว่าอยากจะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของ ชาวบ้านจริงๆเราต้องเรียนรู้ว่า เราทำยังไงถึงจะได้ลดต้นทุน ลงมา ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับ ต้องทดลองทุกอย่างแต่ก็มีอุปสรรคบ้างเพราะว่าเรา ขาดแหล่งน้ำแต่เราก็ยังพยายามทำทุกอย่าง เพื่อจะได้ลดต้นทุนเราจะทำการเกษตรหลักก็คือทำนาข้าว ลองไปเราก็จะทดลองว่าปลูกอ้อยบ้างปลูก ผักหวานปลูกอะไรทุกอย่าง เราต้องทำให้เป็น เกษตรพอเพียง สมาชิกก็เริ่มจะเข้าใจแล้วก็หันเข้ามาทำแบบเดียวกัน
เห็นหน้าตาเขาไปไหนชวนไปไหนทำกิจกรรมนี้ดูเขามีความสุขแววตาสดใสเลยเขามีความมั่นใจในตัวเขา ในสิ่งที่เขา ได้ตอบรับบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องสังคมอะไรที่เขาได้รู้ได้ไปพวกนี้นะเทียบกับที่เขาเคยอยู่ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเขาจะเห็นความแตกต่างพวกนี้ทุกวันนี้นะ คนมันมองด้านสุขภาพแม้แต่ผมเองเนี่ยถ้าอันไหนไม่รู้จริงไม่จริงนะถ้าบอกว่าอินทรีย์ไว้ก่อนส่วนใหญ่ก็ ราคามันจะเพิ่มบ้างนิดหน่อยแต่เราก็ไม่เกี่ยงทำนองนี้ผมเชื่อว่าคน เมืองไทยทุกคนเดี๋ยวนี้เขาจะคิดแบบลักษณะนี้ค่อนข้างมาก ผมคิดว่ามันเป็นตลาดที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ไปได้อีกไกลครับอินทรีย์เนี่ย
ปัจจุบันข้าวหางหนองบัวลำพูกำลังเป็นที่รู้จักของท้องตลาด ซึ่งเกิดจากความสามัคคีของทุกคน และพร้อมจับมือกันเดินตามแนวทางเกษตรไร้สาร วันนี้ชาวบ้านตำบลนาดีมีสุขภาพที่ดีขึ้น สารตกค้างในร่างกายลดลง นั่นคือกำไรที่ประเมินไม่ได้จากการทำเกษตรอินทรีย์ครับสปก.จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
แรงใจ ก้าว
สนับสนุนเด็กไทยกล้าคิดกล้าทำ กลุ่มปตท ขนมข้าวโพดอบกรอบตูมตาม
ยังเป็นของเราโชว์ใครเขา
เจเล่ไลท์
ต้องอายเพราะนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ